ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมโครงการเอ่อ อะไรนะ สุวรรณศร จปรนะคะ อยู่หลังเซเว่นนะคะ ก็คือโครงการนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเนาะก็ตรงนี้นะคะก็อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดินในลักษณะนี้เลยนะคะ จะแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งแบบนี้นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่ง A ฝั่ง B นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง A แล้วก็เอ่อเราจะแบ่งอยู่ในพื้นที่ที่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ แต่ เอ่อแปลงด้านหน้านั้นนะคะ จะเป็นราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อตารางวานะคะ แล้วก็แปลงถัดๆมานะคะ ก็จะเป็นแปลงที่หนึ่งไร่ราคาอยู่ที่ประมาณสองล้านห้านะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะทำเลดีมากนะคะ อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเนาะแล้วแปลงด้านด้านหน้าก็จะติดถนนทางหลวงชนบทเลยนะคะ เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เพียงแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ติดกับทางหลวงชนบทเอ่อถนนสุวรรณศรเลยนะคะ เข้ามาตรงนี้ก็เพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ก็ ห่างจากโรงพยาบาลบ้านนาอำเภอบ้านนาเพียง เจ็ด กิโลเมตร แล้วก็ ด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถ้าขับออกไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะไปเจอเซเว่นเลยนะคะ ก็ที่ดินตรงนี้ก็สวยนะคะ ก็ติดแหล่งชุมชนแล้วก็มีอนาคตมากค่ะ ก็สนใจที่ดินตรงนี้นะคะ นัดชมที่ดินได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก นะคะ สวัสดีค่ะ